ดวงดีทำนายฝัน ฝันเห็นกังหันลม ฝันเห็นกังหันลม หรือฝันเห็นกังหันลมที่กำลังหมุน ทำนายว่า ผู้ฝันจะได้รับลาภหรือยศ ที่ป่วยก็จะหาย คลายจากโรคภัยทั้งปวง หากในความฝัน คุณฝันเห็นสีลม หรือใบพัดเครื่องสีส้ม หรือกังหันลมขนาดใหญ่ ทายว่าจะต้องเดินทางไกล หรือมีอันโยกย้ายที่อยู่ หรือในหน้าที่การงาน ฝันเห็นกังหันลม ดวงความรัก ทำนายว่า คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับการเริ่มต้นใหม่ ในเรื่องความสัมพันธ์กับมิตรต่างเพศ คุณจะมีญาติผู้ใหญ่ คอยเป็นแม่สื่อ ช่วยผลักดันให้คุณได้ลงเอยกับคนที่คุณชื่นชอบ คนมีคู่แล้ว หากทำงานติดต่อกับคนต่างชาติ ระวังคนรักของคุณจะหึงหวงเอาได้ ฝันเห็นกังหันลม ดวงการเงิน การงาน ทำนายว่า คุณจะต้องวางแผน ควบคุม เรื่องเงินรายรับรายจ่ายให้รอบคอบ ในช่วงนี้ประหยัดได้ก็จะดี อาจจะมีคนมาทาบทาม ให้คุณไปทำงานด้วย แต่ในช่วงนี้ดวงยังไม่เหมาะกับการโยกย้าย ควรจะรอประมาณสิ้นปีจึงจะดี การงานอาจมีปัญหาในการเจรจา รวมถึงการประสานงานกันเองภายในด้วย
อย่างไรก็ตาม คำทำนายก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมชีวิตเรา แต่เราควรเลือกปฏิบัติสิ่งที่ดีควบคู่กันไป จึงจะส่งเสริมกันให้เจริญเกิดผลมากขึ้น สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีดวงที่ดีและโชคดีกันทุกคนค่ะ